ต้นตะเคียนทอง ที่อยากจะถ่ายให้เห็นโดยเฉพาะก็คือตะเคียนทองเนี่ย ตอนผมเอามาเบี้ยมันจะ ประมาณเนี้ยครับ ประมาณกิ่งเนี้ย เล็กๆ เท่ากิ่งเนี้ย โตประมาณเนี้ยมีอยู่ 4-5 ใบ เอามาปักลง ที่แรกก็ กลัวมันตายก็รีบเอามาปลูกครับ ปลูกแล้วช่วงปี2ปีนี่นึกว่ามันจะไม่โต มันก็พยายามตั้งหลัก พอปี3มา 3 4 5 นี่โตเร็วมากครับ พอมันรากมันเริ่ม ตั้งหลักได้แล้วก็แตกราก มันก็พุ่งเลยทีนี้ครับ โตเร็วมาก พวกหญ้าคงหญ้าคาก็เริ่มจะไม่สู้รากของต้นไม้ใหญ่แล้ว นะครับ ปีหน้าคาดว่า ต้น พวกหญ้าหวายหญ้าอะไรนี่จะเสร็จต้นไม้ใหญ่หมดเนี่ยครับ จะเห็นแถวใหญ่ชัดเจน3แถว นี่ประดู่ป่าก็โตเร็วครับ เอามาปลูก ทีหลัง โอ้กิ้งกือตัวนี้ ตัวเบ้อเริ่มเลยครับ พยุงต้นนี้ได้ปุ๋ย ขี้วัวแล้วก็ไป กากมะพร้าวแล้วก็แกบนะครับ โตกว่าเพื่อนโตเร็วมาก นู่ครับ โคนต้นนี่ใหญ่กว่า โคนขาผู้ใหญ่แล้วครับ นี่ไหมครับ หน้าตรงนี้ การใส่ปุ๋ยการดูแลไม่ค่อยดี ทั้ง เหลืองทั้ง ยังไม่โต แต่สังเกตว่าที่ใกล้ กับ ริมติด คันนาเนี่ยนะครับ จะเขียวนะ อาจจะได้ปุ๋ยหรือว่า จากเศษปุ๋ยจากเศษใบไม้ที่โดนฝนแล้วก็ไหลลง นาเนี่ยครับ ขอบนี่จะเขียว แต่กลางๆโน่น ได้ปุ๋ยน้อยครับ เลยเหลือง ปีที่แล้วที่เราพิสูจน์ให้ดู ถ่ายพิสูจน์ให้เห็นก็คือว่า อะไรอ่ะจะพูดอะไร <laughs> สมองไปแล้ว ก็คือว่า ข้าวจะออกรวงช้าและก็แก่ช้ากว่าพวกที่โดนแสงเต็มๆอยู่ พวกที่อยู่ริมอยู่ใต้ร่มเงาต้นไม้ก็จะ ช้าออกไปประมาณ 1 อาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์นะครับ ใครที่จะทำโคกหนองนาจะทำป่าใน ไร่นาก็ เอาไปพิจารณาดู ปีนี้ ต้นไม้เริ่มโตขึ้นใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ ที่ ข้าวที่อยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยว หน้าเกี่ยวข้าว ข้าวออกรวง ก็คอยติดตามนะครับว่าจะมีผลต่อ การทำนา ข้าวอย่างไรหรือไม่นะครับ นี่ครับ